เมื่อเพื่อนเอาส้มโอมาฝาก ทีนี้ก็งานงอกสิครับ จะปอกไงดีวะ เอาเดาแล้วกัน ปาดหัวก่อนนะครับ ปาดปาดปาดมีดก็ไม่คม จะได้กินไหมเนี่ยวันเนี้ย ปาดตูดเลยไหมเนี่ย เอาไงดี อ๋อ นี่จิ้มตูดเลยไหม ปาดตูดก่อนแล้วกัน ทำเหมือนปอกมะพร้าวนี่แหละ ตามความเข้าใจนะ ใกล้เสร็จแล้ว อะไรกันเนี่ย ผลไม้อะไรไม่รู้ ปอกยากปอกเย็นจริงๆเลย ผ่ากลางมาเลย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว นี่กรีดมาถึงขั้วมันเลย ขั้วมันคือใจกลางของมันนะ แหกครับ แหก แหกออกเลย แหก เอา แหกออกแรงหน่อยนะ อึบ สำเร็จครับ อย่างน้อยก็ได้กินแล้ว สวยไม่สวยไม่สนละ แล้วก็เอามือ จะเอานิ้วแงะก่อนฮะ แงะรอบๆ รอบๆเปลือกมัน แหกไปข้างๆรอบๆก่อนนะ โอ้ เฮ้ย มันเริ่มร่อนแล้วเฮ้ย เริ่มร่อนแล้วครับ มันจะได้กินอยู่นะ ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นี่ โอ้ นะ จะร่อนนะครับ จะร่อนนะครับ ลุ้น ลุ้น อืบ ออกแรงหน่อยนึง อ้าว จะสำเร็จแล้วครับ อย่างน้อยก็ได้กินไม่สวยไม่ว่าฮะ จุดประสงค์ของเราคือการกินครับ สรุปแล้วได้แล้วครับ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ เป็นไง เป็นไง มา อีกข้างหนึ่งมา เฮ้ย ข้างนี้มันเหนียวอะ เอาไงดี แงะ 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 แงะก่อน แงะ แงะก่อน ทำเหมือนเดิมนะครับ เลาะ เลาะ อ๋อ ตรงขั้วมันเหนียวหน่อย แงะดูก่อนนะครับ จะร่อนไหม ข้างนี้จะร่อนไหม ตรงขั้วมันเหนียว ออกแรงหน่อยนะ คือไม่ต้องดราม่านะฮะ เรื่องนี้เราจุดประสงค์คือการกินนะฮะ ไม่เอาสวยนะครับ ใครที่ปอกเป็นก็ บอกได้นะครับ แต่อย่ามา ไม่ต้องดราม่าฮะ ใช้มีดช่วยหน่อยนะ แงะครับแงะ ใครที่ปอกเป็นอาชีพก็ แนะนำหน่อยนะฮะว่า ทำง่ายๆทำแบบไหน ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว มีช่วยหน่อยนะ อ๋อมันติดตรงนี้นี่เอง ออกได้ไหม สำเร็จจนได้ฮะ ในที่สุดเราก็ได้กินครับ ไหนไหนไหน ไอ เปลือกอันไม่เป็นไรนี่เดี๋ยวส่งเราคือเนี่ย เนื้อฉ่ำๆครับส้มโอ หวังว่าจะอร่อยนะ อยากเย็นแสนเข็ญ ถ้าเปรี้ยวเนี่ย โหหมดเลย